สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องจันสาวลาวใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจัน ก็อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ทุกคน จะพามาดูว่าประเทศไทยเขา ทำไมถึงใช้รถ แบบ หรูๆหรือว่ารถกระบะนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ย ใช้รถแบบ หรูๆเลยจ้า ทุกคนจะพามาดูด้วยกันเลยจ้า แล้วก็ ประเทศไทยเขา รักษาความสะอาดยังไงนะคะทำไมประเทศเขาถึงสะอาดแล้วก็ ไม่มีขยะแบบ ทิ้งตามตลาดหรือว่าทิ้งแบบ ทิ้งไปทั่วอย่างนี้นะคะ ทุกคนไปดูด้วยกันเนาะ แบบว่าเขารักษาความสะอาดกันยังไงนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย ลั่นเข้าเลยค่ะลั่นเข้าในเลย มันเหรียญมันไม่ลงหรือเปล่า เหรียญไม่ลงต้องใส่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหยอดให้
ไม่เคยเข้า
ไปเลยลั่นเข้าเลย นี่ ห้องน้ำแบบ ห้องน้ำแบบหยอดเหรียญนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้แลกเหรียญ ถ้าใครไม่มีเหรียญห้าก็สามารถเอา แบงค์ยี่สิบได้แล้วก็เหรียญบาทได้นะคะ ทุกคนแลกเป็นเหรียญห้าแล้วก็มา หยอดใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเข้า ครั้งหนึ่งต้องห้าบาทนะคะ พี่น้อง สะดวกสบาย สะดวกสบายนะคะ ทุกคนมาดูว่าวันหนึ่งเนี่ย คนเข้าได้เท่าไหร่ นี่ทุกคน คือรอบคนเข้านะคะ ยอดไหมล่ะคะ สะอาด ห้องน้ำสะอาด มีพนักงานทำความสะอาด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะ ทุกคน นี่บรรยากาศ บรรยากาศตลาด สุดยอดไหมล่ะคะทุกคน
พาพี่น้องมาเบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่น เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังนี่พี่น้องเบิ่งแหน่เอารถไถมาคือเอารถไถมาถูพื้นจั่งซี้พี่น้อง ป๊าน้องจันกำลังรู้ว่า ประเทศไทย เขาใช้รถไถล้างพื้นจ้าพี่น้อง เป็นแบบนี้นี่เองนะพี่น้อง เขาทำความสะอาดแบบว่าดีคักพี่น้องเบิ่งพื้น พื้นสะอาดเลยจ้าพี่น้อง ป๊าน้องจันกำลังรู้ว่าเขาใช้รถทำความสะอาดนะทุกคน เพื่อเป็นการประหยัดแรงงานนะคะทุกคนใช้รถไถทำความสะอาดค่ะทุกคนประเทศไทย เขาเจริญเจริญจริงๆนะทุกคน เจริญทั้งความคิดแล้วก็เจริญทั้งการพัฒนาต่างๆ ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะทุกคน มีรถบรรทุกน้ำมาด้วยนะทุกคน ใช้รถบรรทุกฉีดน้ำล้างอย่างนี้เลยนะทุกคน ถึงว่าประเทศเขาจึงสะอาดนะทุกคนนะ ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างนี้นะคะทุกคน ว้าวว้าวสุดยอดหลาย บ่เคยเห็นมาก่อนเลยพี่น้อง นี่คือประเทศไทยนะพี่น้อง นี่คือประเทศไทยนะคะ ที่เขาใช้รถทำความสะอาดอย่างนี้นะทุกคน น้องจันเพิ่งรู้นะว่าใช้รถทำความสะอาดแบบนี้นะ นี่เห็นบ่พี่น้อง รถบรรทุกน้ำมาแบบนี้เลยนะทุกคน เป็นคันรถเลยเนาะ ว้าว คัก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  ถึงว่าประเทศเขาถึงสะอาด ไม่ว่าจะเป็นตะลงตลาดถนนถนนเนาะ ใช้รถทำความสะอาดแบบนี้เลยจ้าทุกคน เห็นบ่พื้นสะอาดเลี่ยมเลยพี่น้อง คักหลายคักหลาย สุดยอดคักจ้า นี่พี่น้องเห็นบ่ จะมีท่อระบายน้ำลงเลยนะพี่น้อง ใช้ใช้แบบรถบรรทุกน้ำฉีดล้างพื้นแนวนี้เลยค่ะพี่น้อง ก็จะมีท่อระบายน้ำระบายลงพื้นอย่างนี้เลยนะทุกคน ว้าวคักหลายจ้ะพี่น้อง ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดเด้อพี่น้อง ทางประเทศไทยเขาเจ้าบ่ได้ให้ถิ้มขยะไปทั่วทีปเด้อพี่น้อง เขาเจ้าต้องมีถังขยะให้ถิ้ม เขาบ่ให้ถิ้มทั่วทีปนะ ต้องปลูกฝังกันรักษาความสะอาดแบบนี้นี่ล่ะจ้าทุกคน เบิ่งเอาเด้อ
นี่พี่น้องเห็นบ่ถังขยะขยะเพิ่นบ่แม่นสิถิ่มมั่วเด้อพี่น้อง เนี่ย แบบถังขยะนั่นเพิ่นก็ถิ่มเป็นระบบระเบียบจ้าตะกร้าก็ เก็บขายได้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือตะกร้าผลไม้นะคะ ก็จะมีพนักงานเก็บขยะเขาก็จะเก็บ นำไปขายได้จ้าทุกคน นี่เนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งรถ รถที่เขาพ่อค้าแม่ค้าตลาดเขา เอามาใช้บรรทุกของนะคะทุกคนบอกเลยว่ามีแต่รถ รถหรูๆเลยนะคะถ้าเป็นบ้านน้องจันก็แบบ เสียดายพี่น้อง แต่รถหรูๆเลยเบิ่งๆพี่น้อง เนี่ยเนาะ แต่รถหรูๆเลยจ้าดูสิคะทุกคน เห็นไหมคะถังขยงขยะเขาก็มีให้ มีให้ทิ้งนะคะไม่ให้ทิ้งมั่วๆนะ ทิ้งมั่วโดนปรับนะคะทุกคน เนี่ยพี่น้องมีแต่รถ แต่รถคุณภาพดีๆนะที่เขา ใช้บรรทุกของนะคะทุกคนบอกเลยว่า ทำไมเขาถึงเอามาใช้บรรทุกของมัน เน้นอยู่ที่ คุณภาพนะคะทุกคนบรรทุกได้เยอะอย่างนี้เนาะ นี่พี่น้อง บอกเลยว่ามีแต่รถหรูๆรถงามๆเลยนะ ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็เสียดายนะทุกคน เห็นบ่พี่น้องถิ่มขยงขยะมีแหยบมีหยัง ตลาดกว้างมากนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ที่ลงของของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะ แบบจุดลงของก็จะมีรถแบบนี้เลย รถเป็นคอกคอกแบบนี้เลยนะทุกคน เห็นไหมพี่น้องหรูหรู รถหรูหรูทั้งนั้นเลย ว้าวพี่น้องนี่คือรถ ของพ่อค้าแม่ค้าที่เช่าแผงค้าในตลาดนะ จะเอาของมาลงจุดนี้นะ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศตลาดก็กว้างขวางมากสะอาดสะอ้าน เบิ่งเอาจ้าพี่น้องลังอันนี้ก็คือลังผลไม้ นี่จะเป็นตลาดส้มนะคะทุกคน ตลาดส้มแบบใหญ่อลังการมาก เขาจะแบ่งเป็นตลาดไทยตลาดมั่นจ้ะพี่น้อง ตลาดส้มก็ขายแต่ส้ม ตลาดกล้วยก็ขายแต่กล้วยนะคะ แยกซอยใครซอยมัน จะไม่ขายมั่วซั่วกันนะคะทุกคน แบบสะดวกสบาย อยากซื้อส้มก็เดินมาเลย เดินมาซอยส้มเลย เห็นไหมพี่น้องเรียงแบบสวยงามมาก ใกล้ตรุษจีนแล้วนะทุกคน จัดร้านอลังการมาก เนี่ยพี่น้องใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือโซนกล้วยนะคะทุกคน โซนกล้วย กล้วยหอม เนี่ยที่จอดรถกว้างมาก บอกเลยว่าลานจอดรถกว้างมาก นี่นะพี่น้องมีแต่รถหรูๆรถงามๆ ส่วนมากจะเป็นรถกระบะนะคะทุกคน เอามาบรรทุกของแม่ค้าพ่อค้า นี่พี่น้อง ลานจอดรถก็กว้างดี อันนี้จะเป็นตลาด มะม่วงนะคะทุกคน แล้วก็ตรงเข้าไปก็จะเป็นตลาดสับปะรด อันนี้จะรีวิวคร่าวๆให้ดูด้วยทุกคน ถ้าจะรีวิว ทั่วตลาดนี่คือแบบกว้างมากนะทุกคน อันนี้จะถ่ายคร่าวๆนิดๆให้ดูนะคะ พาทุกคนไปดูซอยสับปะรด ว้าวพี่น้อง อันนี้คือซอยสับปะรดนะคะ สับปะรด ตลาดสับปะรดที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือจอดลงหน้าร้านได้เลยนะ อ่า นี่คือตลาดสับปะรดนะคะ ตรงไปก็จะเป็นตลาดส้มโอ ตลาดส้มโอ ตลาดทุเรียนนะคะทุกคน จัดเป็นระบงระเบียบน่าซื้อ อันนี้ก็คือตลาดกล้วยค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะทุกคน ตลาดกล้วยน้ำว้า ก็จะแยกขายนะคะ กล้วยน้ำว้าก็ขายแต่กล้วยน้ำว้า ตลาดกล้วยน้ำว้ากับตลาดขนุน จะอยู่ติดกันนะคะทุกคน สะอาดสะอ้างนะคะทุกคน ขนุนนี่เหมือนกองภูเขาเลยนะพี่น้อง อันนี้คือขนุน เนี่ยออกไปก็จะเป็นหน้าตลาด บอกเลยที่จอดสะดวกสบายมากทุกคน ดูรถ ของพ่อค้าแม่ค้า นี่เลยค่ะ ทางเข้าตลาดนะคะทุกคนอันนี้ ทางเข้าตลาดสี่มุมเมืองเลย อันนี้หน้าตลาดเลยนะคะ ว้าวพี่น้อง โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ก็ฝาก พี่ๆที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย